ฮัลโหลก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเปิดเป็นกล่อง เอ็ม พี นะครับ ก็เป็นกล่อง เอ็ม พี ที่ได้จากการสะสม เอ็ม พี นะฮะ หนึ่งเดือนนะ ของฟรีนั่นเอง ก็มีทั้งหมด สี่ แพ็คด้วยกันนะครับ ก็มีตั้งแต่ ห้าหมื่น ขึ้นไปถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น นะฮะ ก็พอดีผมมีอยู่แค่ แปดหมื่นแปดพัน นะ ตอนแรกก็จะซื้อเนี่ยนะฮะ เจ็ดหมื่นห้าหมื่น เอ็ม พี นะครับ แต่พอดีก็มีน้องเขาส่ง ไอ ดี เข้ามาพอดีครับ ผมก็เลยจะซื้อแพ็คละแสนครับ ก็พอดีมีแคชเหลืออยู่นะครับ ก็ซื้อเลยครับ ก็ใช้ทั้งหมด แปดหมื่นแปดพัน เอ็ม พี นะครับ แล้วก็แคชอีก หมื่นสองพัน นะ ของก็ได้ประมาณนี้ครับผม นี่นะ ก็ซื้อไปเลยครับ ก็ถือว่าของฟรีแล้วกันครับ เสียแคชแค่นิดหน่อย โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะ ก็หน้าตาการ์ดก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวดู มีเงินอีก สามสิบ ล้าน โอเค เงินก็เดี๋ยวค่อยเปิดแล้วกัน ลุ้นแต่การ์ดดีกว่า มา เอานี่ก่อนแล้วกัน ก็เป็นคละปีนะครับ สามสิบ ชื่อ ไป ลุยไปเลย รัวๆ โอ้โห ไม่มีแสงเลย เฮ้ยมาแล้วเว้ยโอ้ย
Okay.
สิบ ล้านก็มา โอเคครับ ก็ถือว่าคุ้มนะ ของฟรี นี่ก็เป็นเบส สามสิบ ปีปัจจุบันนะครับ มา หก ล้าน โอ้โห ขอแพงๆกว่านี้ได้ไหม เออ เลวานดอฟสกี้นะครับ สลาตัน
Okay.
โอเค โอเค อยู่แสงทุกตัวเลย อันนี้ แหม บวกห้าไม่มาหน่อยวะ ก็เป็นเบสสิบคาปีนะครับ รู้สึกอันนี้ น่าจะเป็นการ์ดดีหน่อยนะ มา ขอแสงสวยๆหน่อยดิ โอ้โห มาแล้วครับ แสงทองนะ แหม ใบเดียวเอง ก็เหลือสองใบสุดท้ายนะฮะ ก็ไม่รู้จะคุ้มไหมนะ แต่มันก็น่าจะคุ้มแล้ว ได้มาประมาณนี้แล้วนะ ขอคัดหน่อยครับ ห้าตัว อ่ะ สี่ตัวพอ โอเค อีโกอินนะ ต้องมาแล้ว อีโกอิน ฮึบ เฮ้ย <laughs> มาจริงว่ะ มาเฉยนะ เย็ดเข้ โอ้โห คุ้มเลย คุ้มเลย มา ขออีกทีมา มาสี่ตัว แหลกนิดหน่อยนะฮะ คาร์ลอส คาร์ลอสต้องมาแล้ว มา คาร์ลอสมา มา มาเหมือนเมื่อกี้เลยคาร์ลอส เฮ้ย แสงม่วง แหม ไม่ได้ละ โอเคครับ ตอตตินะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับผม ไม่คุ้มอยู่ดีโคตรคุ้มเลยฮะ ของฟรีครับ อีโกอินแม่งมาเฉยว่ะ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ตีคร่าวๆก็สักครู่นะฮะ ก็รวมทั้งหมดตกอยู่ประมาณ สองร้อย เอ็ม นะฮะ ยังไม่รวมหักภาษีนะครับ ก็โคตรคุ้มเลยครับผม ถ้าไม่ได้อีโกอินก็ยังถือว่าคุ้มอยู่ครับ ของฟรีนะ <laughs> เออ ก็เดี๋ยวไปดู ไอ ดี ต่อไปเลยครับ เป็น ไอ ดี ของน้องที่เขาฝากเข้ามานะฮะ ก็มา ไอ ดี ต่อมานะครับ ก็เป็นของน้องสารณพัฒน์นะครับ ก็น้องเขามี เอ็ม พี อยู่ เจ็ดหมื่นห้าพัน พอดีเลยนะครับ ก็ไม่ต้องเสียเงินนะฮะ ฟรีนะครับ ของก็ประมาณนี้ครับผม นี่นะ ของฟรียังไงก็คุ้มครับ ก็เดี๋ยวไปดูเลยครับว่าจะคุ้มแค่ไหนฮะ ไป ซื้อมาเลยนะครับ มาเป็นไงแคสไม่เสียนะดู ฟรีครับ สะสม เอ็ม พี นะ ก็ได้มาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเอาอะไรก่อนดี เอ่อ นี่ก่อนแล้วกันครับ ห้าใบครับ รัวๆ
No. Okay.
แหมมีแสงก็ยังดีนะ แต่ก็ยังไม่ ไม่ ไม่โอเคนะฮะ มันต้องได้แพงกว่านี้สิ ถึงมันจะของฟรีก็เหอะ เราเปิดห้าใบก่อนนะครับ โห มันแหลกจังวะ
Okay.
ก็นี่แล้วกันครับ สิบ ดับเบิลยู นะ ท็อป สามสิบ แหม มีคัดด้วยเว้ย ไปครับ ห้าตัว แพงสุดอิวกอินนะครับ เก้าสิบ ล้านเลยนะ มาคัด ห้าตัว ก็ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ทีละใบ โอ้โห ทีมเต็มว่ะ มาครับ มาต่อกันใหม่นะ อื้อหือไม่ได้แสงทองเลยเว้ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ของฟรี เออ อันนี้ตัวเดียวพอ มา คาร์ลอสโผล่หน่อยเถอะ มา เฮ้ย ค้าง อื้อหือ ตอตตินะ ฟิลิปลามครับ ก็โอเคครับผม ถือว่าแสงทองสองตัวนะ ทุนโฮยูมันแพงอยู่แล้วนี่เนาะ ก็สองใบสุดท้ายนะครับ มา นอยเออร์ ใบสุดท้ายครับ อือหือ อัสปิลิเควต้า เออ อ่ะ ถูกเว้ย อ่านถูก โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม ของฟรีนะครับ จาก เอ็ม พี Shop นะ ก็สะสมมาทั้งเดือนนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับผม ของฟรีนะ ยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ